อ่ะทดสอบได้เนาะ โอเค
สาธุสาธุขออนุญาตนะครับ ระวังธูปนะปักอันไหนที่ปักแล้วก็สลับกันปักเนาะอันไหนที่คนไหนที่ปักแล้วอันไหนที่ยังไม่ได้ปักก็สลับกันปักเด้อ บุญอานิสงส์แห่งการถวายเครื่องสักการะบำบวงสรวงในการครั้งนี้รับพรให้มีความสุขอยู่เย็นเป็นสุขณการบัดนี้ ให้เกิดทรัพย์ณสถานที่แห่งนี้ ให้เกิดโชคลาภ เงินไหลเข้ามา โดยไม่จำเป็นให้เกิดการทำการทำงานขอให้นึกคิดสิ่งใดเป็นกุศลนำพาให้เกิดทรัพย์ณสถานที่เคหสถานของท่าน หนึ่งมีทรัพย์สมบัติมีโชคลาภ ทรัพย์มาเองเหมือนกับ ขอภาวนา องค์การนาคราชเป็นผู้มีทิพยานเสวยทิพสิ่งกายบารมีที่ได้กระทำการแต่หนหลัง ขอองค์การนาคราชได้เปิดทางเงินเปิดทางทองเปิดประตูเงินเปิดประตูทองให้ลูกหลานสำลิดที่ผลในการตั้งแต่บัดนี้บุญกุศลใดที่ลูกได้ทำได้อธิษฐานขอให้เป็นทิพยานจักษุให้เกิดขึ้นกับลูกหลานณการตั้งแต่บัดนี้ สาธุ สาธุ ปักทุกชนิดยกเว้นแก้วน้ำไม่ต้องปักนอกนั้นปักลงไปปักให้ตรงตรง
เข้าเข้าไปไม่ได้ติดติดเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหล่น
สาธุสาธุสาธุ ปัจฉิมัสมิงทิสาภาเคสันตินาคามิทิกาเตปิตุมเหอนุรักขันตุอาโรคเยสุเขนะอัมมุหากาสุปุณยาคาอรหังพุทโธนะโมพุทธายะนาคีนาคะลาฐานี้ขอให้ถึงจิตญาณแห่งองค์เจ้าปู่กาฬนาคราชขอท่านจงอนุโมทนาเป็นกุศลสถานให้บังเกิดขึ้นกับลูกหลานนาการตั้งแต่บัดนี้นะโมพุทธายะ นะมะพะทะโอมมหาเทวาเทวะนาคีนาคาโอมองค์ปู่องค์ย่าพระยานาคราชสัพเพยักขาปรายติพรหมาจะมหาเทวะอภิราภาภวันตุเม โอนะชาริตินะชาริติอริยทานังนาคังปูเชมิข้าพระเจ้าทั้งหลายที่ได้เอ่ยนามไปในการเบื้องต้นขอน้อมบูชาท่านพระยานาคราชทุกพระองค์ทุกพระนามทุกชั้นทุกตระกูลณการตั้งแต่บัดนี้ด้วยเถิด เป๋าก็เปิดแอปเนาะปู่รู้จักแอปเลยเด้อแอปเบอร์ธนาคารปู่การะนาคราชเอ้ยลูกหลานมาขอเปิดโชคเปิดลาภขอเปิดบุญบารมีขอให้แปลงบุญที่ลูกหลานกระทำมาในอดีตชาติและปัจจุบันชาติให้เป็นทรัพย์ในปัจจุบันขอให้แปลงทรัพย์จากเมืองนาคานาคีให้เป็นทรัพย์แก่ลูกหลานณการตั้งแต่บัดนี้ ทุกๆคนทุกๆตนด้วยเถิด นะมะพะทะ จะพะกะสะ นะอุอุนะ เตชะสุเนนะ มะภูจนา วิเวอิติ นยะปรังยุเต ขอให้ทุกสิ่งที่หวัง จงสำเร็จ พุทธังสำเร็จ ธัมมังสำเร็จ สังฆังสำเร็จ เทพเทวาประทานความสำเร็จ
เทพเทวาประทานความสำเร็จ
เพชรนินจินดา
เพชรนินจินดา
เงินตราเงินตราเงินตรา ทองคำอันล้ำค่า
ทองคำอันล้ำค่า
จงประสิทธิ์แก่ข้าพระเจ้า
จงประสิทธิ์แก่ข้าพเจ้า
สิทธิกิจจัง
สิทธิกิจจัง
สิทธิกัมมัง
สิทธิกัมมัง
สิทธิการิยะ
สิทธิการิยะ
ตถาคโต สิทธิเตโช ชโยนิจจัง สิทธิลาโภวันตุเต ขอให้กิจการ การงาน การกระทำทุกอย่าง จงสำเร็จ มีลาภ มีเดช จงบังเกิดมี แก่ข้าพระเจ้าณการตั้งแต่บัดนี้ณติตัง พยามะ นาคายะ อภินังนาคา สาธุโนพันเต ยะมะยะมะ ขอทุกท่านได้สงบนิ่ง เอหิสังฆังปิโยนาคะสุปันนานังมะยังกายวาจจิตังอหังวันทานาคีเทวะนาคีเทวะวิสุทธิเทวะปูเช มิณเปิดบุญโมเปิดบารมีพุทธเปิดวาสนาทาเปิดจิตยะเปิดธรรมเปิดโลกเปิดจิตครอบจักรวาลด้วยนะโมพุทธายะยะเปิดกรรมดีทาเปิดการงานดีพุทธพุทธังธรรมังสังฆังขออำนาจบารมีของพระรัตนตรัยโปรดเชื่อมโยงบุญบารมีทานบารมีศีลบารมีวิริยะบารมีเมตตาบารมีฌานะบารมีญาณบารมีทั้งหลายทุกภพทุกชาติของลูกๆของข้าพเจ้าจงมารวมพร้อมกันณปัจจุบันชาติขอพลังทั้งหลายเหล่านี้เข้าสู่ตัวลูกๆของข้าพเจ้าณการตั้งแต่บัดนี้เปิดโลกเปิดจิตเปิดธรรมด้วยนะโมพุทธายะยะเปิดกรรมดีทาเปิดการดียะทาพุทธโมมะยะทาพุทธโมนะยะทาพุทธโมนะนะโมพระพุทธสิกขีพระพุทธเจ้าขอได้โปรดดลบันดาลให้สรรพสัตว์ทั้งหลายทั้งสามโลกได้โปรดดลบันดาลให้พ้นจากวัฏสงสารโดยสิ้นเชิงและด้วยพระบารมีอันมิอาจประมาณนี้ลูกขอทอง กล่าววาจาใดขอให้เป็นเสน่ห์เมตตามหานิยมขอให้พบกัลยาณมิตรที่มีเมตตาธรรมค้ำจุนณการตั้งแต่บัดนี้เปิดกุศลผลบุญให้สำเร็จสำเร็จกับลูกหลานทุกๆคนด้วยเถิด สาธุ สาธุสาธุปู่เอ้ยอย่าให้ลูกกินอย่าได้บกจกอย่าได้ขาดอย่าได้เขินเป็นหาดอย่าได้ขาดทุกๆคนทุกๆตนทรัพย์พลังยังสมบูรณ์คือเก่าขอให้ทรัพย์สินเงินทองสิ่งใดที่ลูกอธิษฐานขอให้จงสำเร็จสำเร็จณการตั้งแต่บัดนี้ โอมอุอะมุมะมุนมาโอมอุอะมุมะมุนมาสัพพพลังยังเต็มอยู่คือเก่าทุกๆคนณการบัดนี้ด้วยเถิดชิมพรีจะมหาเถลังชิมพรีจะมหาเถโลลาภะลาพังลาภะลาพังลาภะลาพังนิรันตโรลาภะสุโข นะปาสุอุชาปาสุอุชาปาสุอุชา นะมามีมามหาราภาอิติพุทธสะสุวรรณังวารชตังวามณีวาทนังวาผีชังวาอัฏฐังวาปัฏฐังวาเอหิเอหิอาคัจเฉยะอิติมินานะมามิยังโอมมหาราโภโชควติเอหิจงมาธนะปาตังมากะมายังอะคโตปารติโยวันทิตวานะมามิหังขอทุกทุกท่านจงสำเร็จด้วยทรัพย์สริงคารสุขภาพสริงคารสติปัญญาสริงคารณการตั้งแต่บัดนี้ด้วยเถิดและขอ
ข้าจังมาหนาท่านเอ๋ยมาเปิงใบบุญ ให้เจ้านุน สู่คำเป็นธรรมเทียมเสีย เบียดล้อม จำนงประสงค์มุ่งมั่นและวันธนา ขอพรพระ บิดาอุรา กษา อุดมสมบูรณ์ มาเสริมเติมต่อ ขอวอนพรชัย เจ้าดอกเอ๋ย เจ้าดอกดอกเอ๋ย เอ๋ยเอ๋ยละว่าเจ้าดอกมาลีลา คำเก้าเว้าพระพรบิดา น้องเครื่องอันว่าสีสุมังคลาเจ้าปู่นาคาลาดฟ้ามงคล เออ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 นา
เรียกเลยเดี๋ยวจะตีให้
วายนบขึ้นวางเทิงกลางเก้ากระหม่อม ขาคอมใส่จอมปฐมบรมสีขาวน้องทีเจติยาวันสัมพุทธาพุทเจติยังคุณังพระกามกังกอง มลัง วางทุกยังอุลังคาถาตุโยพสุขโตผู้โยยิ่งประเสริฐสิ่งพยอยืนปะกาพระสัพพยุตยาถ้วยคุ้มขาจังคอมใส่เพียงพอมาห้อมใส่มโนไม่น้อมขาบโย ขอได้เพิ่งเข้าถึงพระนิพพานขอสัพพยานเขาเป็นจังหวะทักข ไก่ยะไตส่องให้มุมสงสารบนเคยทอง เอียนปิ่นปันผู้แนวที่งานสั่นยิ่งประเสริฐผู้สิ่งจังมิ่งไม้ทอภวายย่อยืนลำเลือนยอดทำอันเลิงอยู่วางทางพระนีลพานแห่งน้อไม่จังนอนขาบลง ว่า ว่าสา น้องเพลงพอยังลูก เอาไปเลยไปเลย อ่า อ่าใช่ ร้อนว่างว่างว่าง